ว้าว HomePod เข้ามาขายที่เมืองไทยแล้วนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดก็คงจะมีคำถามอยู่ในใจเผอิญผมมี HomePod mini อยู่ในมือผมฝากเพื่อนหิ้วมาตั้งแต่ประมาณกลางปี 2566 เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็น HomePod mini สีส้มนะครับผม เพื่อนๆไปฟังรีวิวในช่วงนี้ เขาบอกว่า HomePod อะด้านบนเขามีหน้าเขาเรียกว่าเป็นหน้าจอแบบสัมผัสเนาะซึ่งเราจะมี voice over ให้เราใช้งานได้ไหม ง่ายๆเลยครับ ตัวนี้ใช้มาเยอะใช้มาแล้วประมาณปีหนึ่งแล้ว
เล่น
เนี่ยก็มีตามปกตินะครับ คือถ้าคุณเปิดใช้งานเนี่ยกับเข้ากับแอป Home หรือแอปบ้าน ก็จะมีให้เปิด accessibility แต่รู้สึกว่าถ้าเครื่องเราเปิด voice over อยู่แล้ว ตัว HomePod ก็เปิดเลยนะ ลองตั้งกันดู เพราะตั้งมาปีหนึ่งแล้วเนี่ยครับ ถ้า
เล่น
เราไม่ได้สั่งหวัดดีหรือเฮนะครับ เราก็มาแตะที่หน้าจอทัชสกรีนก็ยังเป็นเสียงกันยาอยู่เนาะสำหรับเมนูบนทัชสกรีนมันตั้งได้หรือเปล่าเนาะลองเคาะเล่นอันนี้ครับ อันนี้คือเพลงเนาะ
เพิ่มระดับเสียง
เนี่ยมีปุ่มเพิ่มระดับเสียงอยู่ขวามือสุด แล้วก็
ลดระดับเสียง
ลดระดับเสียงอยู่ซ้ายมือสุดเนี่ยครับ ก็คือใช้การคือตอนเนี้ย
ลดระดับเสียง
เนี่ย
ลดระดับ เพิ่มระดับเสียง
คือเรายังเดี๋ยวขออนุญาต
ลดระดับเสียง หยุดพัก
หยุดพักก่อนผมยังรู้สึกว่าการปัดซ้ายปัดขวามันผมแนะนำว่าใช้วิธีการลูบซ้ายขวา
เล่น
เนี่ยบนหน้าจอเนี่ยก็จะมีปุ่มเล่นอยู่ปุ่มเดียวตอนนี้นะครับผมก็บนหน้าจอก็จะใช้งานบางส่วนนะครับ
เล่น
อย่างเช่นคุยกับ Siri หรือให้เล่นเพลงหรืออะไร แต่ไม่ต้องกังวลเพราะ voice over เปิดได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเราสั่งในส่วนของSiri ภาษาไทยตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วเนาะอยู่ที่ว่าคุณจะตั้งเป็น Siri เสียงผู้ชายหรือ Siri เสียงผู้หญิงตั้งแยกได้นะระหว่าง iPhone เนาะเพราะว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องน้องเขาเนาะเพราะว่าผมเป็นลูกบ้านและคนในบ้านใช้ได้ไหมได้เพียงแค่คุณสร้างบ้านขึ้นมาที่เครื่องหลักที่เชื่อมกับ iPhone ของคุณนะครับ แล้วก็เพิ่มคนในบ้านเข้าไว้ในบ้านหลักของเจ้าของนะครับหวัดดี Siri เล่าเรื่องตลกให้ฟังหน่อย
อะไรเอ่ย แย่กว่าน้ำหกใส่คีย์บอร์ด
คือ
ชาไข่มุกหกใส่คีย์บอร์ด เดี๋ยวเยอะนะแน่นอน
เอางั้นเลยเหรอเนี่ยอันนี้น้องเขาตั้งเป็นเสียงผู้หญิงนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะ
เล่น
เนี่ยหรือให้เขาเปิดเพลงเนี่ยถ้าผมสั่งหวัดดี Siri เปิดเพลง
โอเค นี่คือสถานีสำหรับคุณ
เปิดแล้ว เนี่ยแต่ว่าผมก็สามารถมาแตะบน
หยุดพัก
เนี่ย ตัวของ HomePod ด้านบนนะครับ เพราะเขาเป็นหน้าจอสัมผัสเราก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งได้สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดนะครับผม พอดีที่บ้านมี Apple Music ก็เลยเปิดเพลงสบาย หรือถ้าใครใช้ YouTube หรือ Netflix หรืออะไรก็สามารถที่จะ AirPlay นะครับ เป็น AirPlay Version 2 นะครับ มาที่ HomePod ได้คุณจะ ซื้อรุ่นเล็กมินิหรือรุ่นใหญ่ ผมไม่มีรุ่นใหญ่ทดลองนะเขาบอกข้างบนเป็นกระจกด้วย แล้วก็ HomePod mini ได้ตัว HomePod mini ตัวสายเนี่ยก็คือติดตัวสายนะครับ เป็นลำโพงที่ต้องเสียบชาร์จอยู่ตลอด เสียบก็เสียบปลั๊กอยู่ตลอดนะ ก็คือสายเขาเนี่ยก็จะ เป็นปลายสายปลายข้างหนึ่งเนี่ย
เล่น
อยู่ติดกับตัว HomePod mini เลย ก็คือแกะออกไม่ได้ แล้วส่วนปลายก็เป็น USB Type C ในกล่องก็จะแถมอะแดปเตอร์น่าจะเป็นตัว 20 วัตต์มาให้นะครับ 1 ตัวที่เป็น Type C นะ ก็คือต้องเสียบใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับผมสำหรับตัวนี้ดังนั้นพกพาไปไหนไม่แน่ใจว่า ต่อ power bank ได้ไหมไม่เคยลองเนาะสวัสดี Siri เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
มีผี มาพร้อมกับคนหัวขาดขี่ม้า มีแมวตายด้วย
ว้าย
แล้วมีเด็กผู้หญิงคลานออกมาจากเครื่องปิ้งขนมปัง
ว้าย
เอ หรือออกมาจากทีวีนี่แหละ
ว้าย เอางั้นเลยเหรอ อ่ะ ไปแล้วดีกว่า หวัดดี Siri ฝันดีนะ
อุณหภูมิอยู่ที่ 16.4 แต่4 C
ฮะ อะไรอ่ะ งง ไปละสวัสดีครับ